สวัสดีครับเซนเซแป๊ะนะครับ วันนี้ก็อยากจะมารีวิวหรือว่ามาเล่าสู่กันฟังดีกว่าเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ if นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง if เนาะวันนี้ผมก็จะมาเล่าสักสามอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์ตรงจากการทำ if พวกเราฟังก่อนละกันเนาะเรื่องที่หนึ่งก็คืออะไรคือ if นะครับสองคือแล้วทำไมต้อง if เนาะสามคือรีวิวข้อดีข้อเสียของมันหลังจากที่ทำมาแล้วสองปีนะครับสองปีเนาะเล่าก่อนเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้เรื่อง if นะครับจริงๆมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เราสรุปเอาไว้ในสรุปให้เนาะชื่อเล่มนี้นะเดี๋ยวก็ลองแวะไปดูกันได้นะครับเป็นบทความที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมน้ำหนักการทำ if เนาะทีนี้สำหรับ if เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันคือการทำ intermittent fasting คำว่า fasting เนี่ยครับมันก็คือการอดตรงกันข้ามกับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า feeding หรือว่าการป้อนนั่นเองนะครับ intermittent เนี่ยมันก็แปลว่าผมก็ไม่ได้เป๊ะๆมากเนาะมันก็คือเรื่องของการเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะนะครับ if เนี่ยเอาง่ายๆเลยพวกเรานึกถึงพระสงฆ์ก็ได้นะพระสงฆ์นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าให้ไปบวชหรือให้ไปอะไรอย่างนี้นะพระสงฆ์เนี่ยปกติเวลาเขาจะฉันเนี่ยครับกฎมาตั้งแต่มีสมัยตั้งแต่พุทธศักราชถูกไหม สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วก็คือพระสงฆ์จะฉันตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่ถ้าเอาแบบง่ายๆถ้าใครเคยบวชพระก็จะพอรู้ว่าเวลาฉันก็คือช่วงประมาณสักแปดโมงใช่ไหมแล้วก็เลิกฉันหลังเที่ยงถ้าพูดง่ายๆก็คือเวลาที่ทานรับประทานอาหารที่แบบเป็นเคี้ยวได้เนี่ยครับก็คือตั้งแต่ประมาณสักหกโมงบางท่านพระพระบางท่านเนาะบางองค์นะครับก็หกโมงไปจนถึงเที่ยงนะครับก็คือหกชั่วโมงส่วนใหญ่ก็จะมักจะเริ่มรับประทานตอนประมาณสักแปดโมงหลังจากบิณฑบาตแล้วก็แปดโมงไปจนถึงเที่ยงถูกต้องไหมอ่ะเนี่ยแหละมันก็คือการทำ fasting แล้วนะครับก็คือทานอาหารหกชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงในขณะที่เวลาที่เหลือของการใช้ชีวิตในแต่ละวันก็ไม่ได้ทานคอนเซปต์ก็มีแค่นี้เองนะครับก็คือการ fast คืออดอาหารให้นานกว่าช่วงที่รับประทานอาหารเข้าไปอ่านี่คือคอนเซปต์เนาะซึ่งผมก็ไม่ได้เป็น professional อะไรนะเราลองไปหาหนังสืออ่านกันได้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมีสรุปไว้ให้หนังสือสรุปให้ด้วยทีนี้ประเด็นถัดมาครับก็คือว่าอ้าวแล้วทำไมผมถึงเริ่มมาทำ if นะครับตอนนี้อายุไม่อยากจะบอกเลย <laughs> ตอนนี้อัดอยู่เดี๋ยวสามสิบแปดเดี๋ยวใกล้ๆจะสามสิบเก้าแล้วเนาะจุดเริ่มต้นน่ะมันคือตอนอายุสามสิบหกเพื่อนเสียชีวิตนะครับคือเพื่อนเสียตอนสามสิบหกแล้วเสียแบบกระทันหันเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าไปที่บริษัทแล้วก็ไปนอนแล้วก็หลับแล้วก็หลับไปเลยนะครับเพื่อนผมเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นคล้ายๆเพื่อนผมไหมก็คือน้ำหนักตัว ขึ้นตามอายุและเงินเดือนคือน้ำหนักตัวขึ้นเงินเดือนขึ้น <laughs> เงินเดือนขึ้นน้ำหนักตัวขึ้นนึกออกไหมเออความรับผิดชอบขึ้นน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยคือใครแบบไปเงี้ยกราฟแล้วแบบพุ่งไม่หยุดอย่างนี้เลยแหละผมก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนโดยเฉพาะช่วงที่ออกจากอาชีพวิศวกรนะครับมาเป็นอาชีพวิทยากรอาชีพวิทยากรเนี่ยแบบกินดีอยู่ดีไงนึกออกไหมบางวันก็บรรยายที่โรงบางสัปดาห์บรรยายโรงแรมหกวันติดอย่างเงี้ยโหกินบุฟเฟ่ทุกวันนะครับน้ำหนักตัวผมก็ขึ้นเหมือนกัน ปีที่ผมอายุ สามสิบหก เท่ากับที่เพื่อนผมเสียเนี่ยน้ำหนักตัวผมก็พุ่งไปประมาณ เจ็ดสิบสอง นะ คือปกติจะอยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ด ถ้าหุ่นดีๆก็ หกสิบเจ็ด อ่ะเหมือนอย่างตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบเจ็ด เนาะ ช่วงที่ ท้วมๆหน่อยก็ หกสิบเก้า แต่คืออ้วนที่สุดในชีวิตจะประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามจุดห้า อะไรประมาณนี้ ตัวจะหนามากเลยนะ เดี๋ยวลองดูคลิปวิดีโอก็ได้นะ ตัวมันจะหนามากนะครับ ก็ก็เจอปัญหาว่าเพื่อนเสียชีวิตใช่ไหม แล้วเราก็งงว่าเขาเสียเพราะอะไร ไปถึงปั๊บแล้วก็ไปถามรุ่นถามน้องชายเขา เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ไอ้มือเนี่ยนะ มันเหมือนกับเส้นเลือดที่วิ่งเข้าไปที่หัวใจอ่ะทั้งหมดอ่ะสี่เส้น พี่ชายผมเนี่ยผ่าชันสูตรศพนะครับที่ที่ต้องผ่าชันสูตรศพเพราะว่าเพื่อนของผมคนนี้เนี่ยเขาเสียชีวิตที่บริษัทนึกออกไหมมันเป็นฆาตกรรมหรือเปล่าหรือเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องเช็คใช่ป่ะเขาบอกว่าไอ้เส้นเลือดที่วิ่งเข้าในหัวใจสี่เส้นเนี่ยครับมันตัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะ สามเส้น ผมมาฟังแล้วผมก็ช็อกเลยบอกเฮ้ย มันจะมันจะไหวไหมนะแล้วเราเองถ้าเราไม่ดูแลร่างกายเราจะโอเคหรือเปล่านะตอนนั้นผมก็เริ่มแบบมีปัญหาเรื่องของว่าถ้าผมยืนบรรยายนานๆสามวันติดผมจะงงหัวเงี้ยครับจะยืนตรงๆไม่ได้เนาะผมก็เลยต้องเริ่มที่จะดูแลตัวเองแล้วตอนนั้นน่ะผมก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วมันจะมีอะไรบ้างอะที่ผมจะทำได้ผมก็เลยคิดว่า งั้นลอง if ดูไหมนะเพราะว่าผมเองอะผมเป็นคนที่แบบลองมาหลายประเภทแล้วนะครับคือแบบทานแต่แป้งอย่างเดียวเขาเรียกแอสไม่ใช่ไม่ได้ทานแป้งอย่างเดียวทานแป้งอย่างเดียวอ้วนตายเลยตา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 ย ลดแป้งลงใช่ไหมเน้นโปรตีนก็คือ Atkins Model เนาะเดี๋ยวลองไปหาดูได้นะครับแล้วก็ fasting เนาะคีโตไม่เคยลองนะครับก็มันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ก็ไปลองดูนะครับแล้วผมก็เริ่มทำ จุดที่เริ่มทำผลที่รับได้ผลที่ได้รับก็น่าพอใจมากนะครับก็คือว่ามันก็ลงมาได้ประมาณสักห้ากิโลในเวลาสั้นๆเองอ่ะเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอที่ไปตัดเล่าให้ดูตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าแบบโหจากคนที่ตัวหนามากๆเลยเนาะหันข้างไม่ได้เลยดูด้านหน้าจะไม่ค่อยต่างแต่แบบด้านข้างจะรู้เลยว่าตัวหนาแบบหนาไม่เท่ากันอ่ะ ก็ลงมา ห้าหก โลนะครับตอนที่ผอมที่สุดน่าจะเป็นตอนที่ไปเปิดตัวหนังสือเล่มแรกหรือเล่มที่สองไม่แน่ใจเล่มเล่มสีส้มอ่ะเล่มใช้คำนี้แล้วกันเปลี่ยนยากเป็นง่ายด้วยการคิดบนกระดาษหนึ่งใบเนาะที่จำได้เลยที่มารวยนะครับมารวยตอนนั้นน่าจะประมาณปีสองพันสิบแปดปลายปลายปีเนาะก็นั่นน่ะ หกสิบหกจุดห้า ซึ่งแบบหุ่นเหินอะไรกำลังดีเลยขึ้นเวทีพร้อมพี่พอภัทรพลนะครับก็ใส่กางเกงแบบเอวสามสิบสามได้อะไรประมาณเนี้ยเออแบบโอ้โหลงตัวดูดูดีเลยอ่ะดูดีเลยนะก็ ก็คิดว่าได้ประโยชน์นะครับ if ทีนี้เรามาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับเรามาต่อกันเนาะ ข้อดีก็คือสำหรับผมแล้วกันเนาะอาชีพของผมเนี่ยเนื่องจากว่า if เนี่ยเป็นการทานอ่ะผมต้องบอกก่อนมันมีหลายแบบนะเราจะทานเป็นเอ่อสิบหก แปดก็คือว่าเราอดอาหารสิบหกนะครับแล้วก็ทานแปดอย่าไปกลับข้างกันนะกินสิบหกไม่กินแปดนี่คือนอนตอนนอนไม่กินนอกนั้นตอนตื่นกินหมดอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้นะน้ำหนักตัวขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะสิบหก แปด สิบแปด หกนะครับยี่ สิบสี่ หรือว่าแบบบางคนจะแบบอาทิตย์หนึ่งมีไม่ feed เลยก็คือไม่ทานเลยอะไรเงี้ยคือมันมีหลายแบบมากอันนี้ก็ไปลองดูแล้วกันส่วนตัวที่ผมใช้อะคือ สิบหก แปด เริ่มทานตอน สิบโมงนะครับแล้วก็เลิกรับอาทานอาหารหลัง หกโมงเย็นนะผมทำอย่างเงี้ยมาประมาณสองปีเนาะเหตุผลที่ผมชอบมันมากๆเลยก็คือเพราะว่าวิทยากรในส่วนใหญ่บรรยายมันก็จะมีเบรกคราวนี้ภาพออกใช่ไหมครับมันก็เบรก สิบโมง สิบโมงครึ่งอะไรเงี้ยผมเริ่มบรรยายตอน เก้าโมงต่อให้ผมหิวแค่ไหนผมก็ on stage แล้วผมก็ไม่สามารถจะขอไปทานขนมหน่อยนะครับอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วมันก็เหมือนแต่ทำให้บังคับตัวเราเองพร้อมทานตอน สิบโมงนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะทานแบบได้ตามประมาณนึงนะไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบสวาปามกินได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็เราก็กินไปนะครับแล้วเราก็เลิกกินอีกทีนึงตอนหลังหกโมงก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยได้ง่ายอ่ะพูดถึงข้อดีของมันก็คือว่าเราก็สามารถบริหารจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องถึงกับแบบว่าควบคุมอาหารอะไรมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดควบคุมอาหารด้วยคุมโภชนาการด้วยนับแคลอรี่ด้วยจะยิ่งยอดเยี่ยมเข้าไปใหญ่เลยนะครับสัดส่วนของอาหารที่ทานนะอันนี้วันนี้เราคงไม่ได้พูดเรื่องนี้กันนะนี่คือข้อดีนะครับข้อเสียที่ผมพบก็คือมันจะหิว <laughs> ช่วงแรกในการทดลองมันจะหิวมากนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะก็เราก็ลองดูแล้วกันเนาะตอนแรกคำแนะนำของผมสำหรับคนที่เริ่มอย่าเพิ่งหักโหมนะครับถ้าเราเคยแบบเอาง่ายๆอย่างเช่นว่าเรา สิบสอง สิบสองเนาะคือเรากินสิบสองอ่ะแล้วเราก็ไม่กินสิบสองเนี่ยเราค่อยๆปรับมาเป็นว่าไม่กินสิบสามเนาะกินสิบเอ็ดไม่กินสิบสี่กินคือค่อยๆเพิ่มสัดส่วนเข้าไปแล้วอยู่กับมันให้ได้แล้วลองกะให้ได้ว่าจะเริ่มกี่โมงแล้วเลิกกี่โมงแล้วเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนาะบางคนเขาเริ่มเที่ยงเลิกสองทุ่มก็ได้หรือบางคนบอกว่าเริ่มบ่ายสองเลิกเอ่อสี่ทุ่มก็ได้ก็แล้วแต่มันอันนี้มันแล้วแต่คนเนาะซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะเรื่องที่เรื่องที่ผมคิดว่าเป็นข้อเสียอีกเรื่องนึงนอกจากเรื่องของการหิวแล้วเนี่ยนะแต่ว่า ผมว่ามันก็ดีก็คือหลายๆคนจะรู้สึกว่าเราอะโทรมมันอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการบริหารอาหารเสริมหรือว่าการโภชนาการในการทานนะครับคือต่อให้เราอดก็จริงแต่ว่าถ้าอาหารที่เรากินในช่วงที่เราแบบทานได้อะครับมันค่อนข้างจะมีคุณภาพเนาะก็คือแบบโปรตีนครบถ้วนวิตามินครบถ้วนโอกาสที่เราจะโทรมก็ไม่ค่อยมีตอนที่ผมทำแบบ ไอ เอฟ แบบจริงๆจังๆแบบเน้นมากๆเนี่ยก็ไม่ค่อยสังเกตตัวเองนะว่ามีคนทักบอกโอ้เซนเซเป็นอะไรไหมโทรมจังเลยช่วงนี้ดูเหนื่อยๆมากเลยเราบอกไม่สบายดีสบายดีแต่คือคนนะดูเราแบบดูแล้วหน้าตาโทรมผิวพรรณไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำเอ่อ intermittent fasting แบบหนักหน่วงมากๆเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอาหารหรือว่าดูแลเรื่องโภชนาการด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากินอะไรก็ได้นะแล้วมันจะทำให้โดยรวมเนี่ยเราจะอยู่กับมันได้มากขึ้นแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้นะตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าผมควบคุมน้ำหนักได้แบบหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นปีๆเลยนะครับจนแบบคนบอกว่าผอมเกินโทรมเกินช่วยกินเพิ่มขึ้นมาหน่อยน้ำหนักมันก็เลยมาอยู่ที่หกสิบเก้ากว่าๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับยังไงลองแวะไปอ่านสรุปหนังสือกันได้แล้วก็เอาทดลองไปใช้กันดูนะครับผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ดีมากๆเลยวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ